นางสิริสมบูรณ์อู่เงิน เป็นบุตรสาวของคุณพ่อสุนทรอู่เงิน และคุณแม่อำพันธ์อู่เงิน เกิดเมื่อวันที่ 26 เมษายน พุทธศักราช 2507 มีบุตรสาวหนึ่งคน คือนางสาวธิยาพรสหนิบุตร นางสิริสมบูรณ์อู่เงิน จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาขั้นสูง จากวิทยาลัยครูสุราษฎร์ธานี เมื่อปีพุทธศักราช 2528 ครุศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเอกนาฏศิลป์ จากวิทยาลัยครูสวนสุนันทา เมื่อปีพุทธศักราช 2530 และครุศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี เมื่อปีพุทธศักราช 2554 ตลอดชีวิตข้าราชการ ได้ทุ่มเทและอุทิศตนให้กับการทำงานด้านการศึกษา โดยเริ่มรับราชการในตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับ 3 วิชาเอกนาฏศิลป์ เมื่อปีพุทธศักราช 2532 ณ โรงเรียนวัดโพเรียง สำนักงานเขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ คือ เป็นผู้ฝึกซ้อมนักเรียนด้านศิลปวัฒนธรรมไทย และการเขียนเรียงความ ได้เป็นตัวแทนไปแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทย ณ เมืองยาชิโย ประเทศญี่ปุ่น 3 ปีซ้อน และได้รับเข็มกลัดทองคำแท้หนัก 1 บาท เป็นคนแรกของสำนักงานเขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร ปีพุทธศักราช 2538 ได้ย้ายมารับราชการที่โรงเรียนเทศบาล 5 เมืองสุราษฎร์ธานีในขณะนั้น มีผลงานเป็นที่ประจักษ์คือ เป็นผู้จัดตั้งวงดนตรีลูกทุ่งของโรงเรียนเทศบาล 5 ได้รับรางวัลแชมป์ภาคใต้ในรายการแข่งขันวงดนตรียามาฮ่า และส่งเข้าร่วมการแข่งขันในรายการชิงช้าสวรรค์ จากนั้นในปีพุทธศักราช 2546 ได้สอบเปลี่ยนสายงานมาเป็นรองผู้อำนวยการสถานศึกษา ณ โรงเรียนเทศบาล 1 แตงอ่อนพเดิมวิทยา ได้มุ่งส่งเสริมนักเรียนให้เข้าร่วมกิจกรรมแฟนต้ายุวทูต โดยส่งนักเรียนเข้าร่วมแข่งขันภายใต้โครงการตะไคร้หอมกันยุง ได้รับรางวัลถ้วยพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี และได้ย้ายมาดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเทศบาล 3 ตลาดล่าง เมื่อวันที่ 29 ตุลาคม พุทธศักราช 2558 ได้มุ่งส่งเสริมให้นักเรียนได้เรียนรู้ตามความถนัดของตนเอง และได้สร้างทีมเดอะชาร์คขึ้น ทำให้ประสบความสำเร็จ นักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ และได้รับประสบการณ์ทั้งระดับภาค ระดับประเทศ และระดับโลก นอกจากนี้ยังจัดให้มีห้องเรียนความเป็นเลิศ ด้านภาษาอังกฤษ IEP ซึ่งในปีการศึกษา 2567 นี้ ได้เปิดทำการสอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 และชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 แม้ในปีเกษียณอายุราชการ ด้วยความเป็นนักคิดที่นอกกรอบ และเป็นผู้ที่มีมนุษยสัมพันธ์กับทุกฝ่าย ทำให้โรงเรียนเทศบาล 3 ตลาดล่างของเรา มีแหล่งเรียนรู้ใหม่ที่ทรงคุณค่า ให้กับเยาวชน ได้ศึกษาเรียนรู้ และเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานี นั่นคือ ภาพวาด10กษัตราแห่งราชวงศ์จักรี และภาพวาดคำขวัญประจำจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งเป็นภาพวาดคำขวัญประจำจังหวัดที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยอีกด้วย สิเป็นสีมงคลเลิศล้นยิ่ง ริยอดหญิงเก่งกล้าน่าสรรเสริญ สมรวมสิ่งเด่นดีที่จำเริญ บูรณ์พร้อมเผชิญสุขสันต์นิรันดร์กาล
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมยาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย สารประโยชน์ของชาติและปว งประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่มอบเอาไว้ ด้วยหลักการเลิศล้ำหลักธรรมคำใจภาคภูมิในเกียรติยศศักดิ์ศรี จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ทำความดีเพื่อชาติไทย สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ยึดมั่นหัวใจ ในหลักเที่ยงธรรม รับใช้ประชาชน ทุกคนเท่าเทียมกัน มั่นคง ความดีตลอดไป
ฉันรู้สึกโชคดีที่ได้เกิดมา สวมเครื่องแบบสมญาข้าราชการ และได้ทำภาระ หน้าที่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
จะเดินตามรอยเท้าของพ่อด้วยความตั้งใจ จะเติมเต็มความหมายข้าราชการที่ดี มอบชีวิตทุ่มเทให้แผ่นดินนี้ ทำความดีเพื่อชาติไทย
สูงที่สุดของชีวิตคนหนึ่งคน ต้องพิสูจน์ว่าตนได้ทำอะไร ด้วยสัจจะที่ฉัน ปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยสัจจ
ด้วยสัจ
ที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
แต่ก่อนนั้น ฉันยังแปลกใจ ที่เห็นใครรำลาจากกันด้วยการร้องไห้ แต่บัดนี้ เมื่อเราต้องไป ก็ถึงวันที่ฉันเข้าใจว่าเพราะอะไร เมื่อเราต้องไป พบเพื่อนใหม่ ซึ่งอาจไม่มีใครเข้าใจเราเหมือนเพื่อนคนเดิม กว่าจะรัก เท่าวันนี้กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกันเป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน ก่อนจากกัน ฉันมาบอกลา ด้วยน้ำตาที่มันเอ่อล้นอยู่เต็มหัวใจ อยากบอกเธอ บอกเธอด้วยใจ ว่ารักเราจะมีให้กันอย่างนี้เรื่อยไป แล้วเราจะมา พบกันใหม่ จะกลับมา รวมทุกข์สุขกันให้เหมือนเมื่อวาน กว่าจะรัก เท่าวันนี้กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกันเป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน กว่าจะรักเท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน กว่าจะรัก เท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายังอยู่เคียงข้างกัน ดังวันวาน กว่าจะรัก เท่าวันนี้ กว่าจะมีคนมาเข้าใจต้องใช้เวลา ใช่เพียงมองตากันเมื่อไร อยากจะคิด ต้องจากกัน เป็นแค่ฝันแต่ความจริงนั้นเรายัง
ผอ.จิเป็นคน active อยู่เสมอ มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ถ้าลงมือทำอะไรแล้วต้องประสบความสำเร็จเท่านั้นค่ะ ขอให้ผอ.จิมีความสุขนะคะ
ถึงแม้จะสิ้นสุดตำแหน่งหน้าที่แต่คุณงามความดี
มีไม่สิ้นสุด
ผอ.ที่อยู่ในใจเสมอค่ะ
ด้วยรักและผูกพันความสัมพันธ์ยังคงเดิม
ความรักที่มอบให้คือความจริงใจที่มีต่อกัน
สาวสวยรวยเก่งสู่ To be
Number one. เมื่อถึงวันเวลาฟ้าเปลี่ยนสี การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย
ต้องอำลาจากกันแม้เพียงกาย
ยังคงสายใยผูกพันอันมั่นคง
คุณความดีมีประจักษ์เป็นหลักฐาน ตรากตรำงานอย่างซื่อสัตย์มิไหลหลง
พัฒนาคุณครูของเราให้ยืนยง
เกียรติณรงค์ก้องปรากฏมิเสื่อมคลาย
พวกเราคุณครูและนักเรียนระดับชั้นอนุบาลจะรักและเคารพผอ.สิริสมบูรณ์ อู่เงินตลอดไปค่ะ
วันวานที่ภาคเพียรสู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ Happy เกษียณคือสิ้นสุด คือวันหยุดที่ยืดยาว พักร้อน พักหนาว พักกาย พักใจ
พักให้สบายนะครับผอ.
บ๊ายบาย
ระยะทางจะเป็นเครื่องพิสูจน์ม้า
วันเวลาบอกคุณค่าของคนได้ ผ่านร้อนเย็นอุปสรรคมามากมาย
ความดีงามที่สร้างไว้มิมีเลือน
ผอ. นับวัน เย้
ผอ.สิริสมบูรณ์ผู้อำนวยการโรงเรียนเทศบาล 3 ตลาดล่างของเราเป็นคนที่น่ารักรักลูกน้องทุกคน ใจบุญธรรมะธรรมโมขอให้ท่านอยู่กับเราตลอดไปนะครับผมอยากให้ท่านอยู่กับเราตลอดไปครับ รักครับ รัก
The Shark.